ไอ้ญาติของพ่อมาจากบ้านเก่า
ครับ
เพิ่นถือเลขน้ำหลายเพิ่นจะมา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจังเทือเดียวพ่อคนหลายอ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับแม่จะกลับบ่ ครับครับสาธุด้วยครับ แปดหนึ่งแปดศูนย์ไหม ยังค่าตา
ทุกเลขเลยใช่ไหม
ครับทุกเลขเลยสี่คู่ครับขอบคุณครับ ไอพี่น้องคนหลายครับครับมื่อนี้มาเรากล้องตัวนั้นมาเนี่ยกล้องขาวอ่ะ อ่ะอ่ะถือไว้ ให้เอาใส่ปากผมเด้อ โอ้ครับแม่ สาธุบุกยาวให้กัน อ่ะทุกคนคนเยอะมากตอนนี้อาจจะ ผมขอเก็บภาพหน่อยนะครับเด้อ เอาไม่ใช่นะ ขอเก็บภาพเด้อครับเด้อเอาแต่กี่เก็บยังไงเมื่อแล้วคนหลาย อ่ะเอาเอาวิดีโอเด้อเอาถึงเลขวะนะถึงเลขวะ โอ้ยคนหลายครับพี่น้องเอา โอ้คนหลายคนหลายครับเงียแตกหมดแล้วนะครับตอนนี้คนเข้าไม่ถึงนี่ก็คืออาจารย์เองนะครับเข้าไม่ถึงสำนักนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องคนไปแห่ละเด้อพี่น้อง เอาโบกมือนะครับ โอ้ไทยเอาลืมทางคุณ แหม เหลือแต่สิไปอยู่ในอ่างปูเด้อแบบนี้ โอ้คนหลายหลายครับเอา สาธุครับสาธุครับเอาโทรศัพท์ดับ บ้าโทรศัพท์จนดับมา ครับ เดี๋ยวเด้อ อ่ะเดี๋ยวจะพาไหวปูเลยนะครับเด้อมันจะบ่ได้เสียเวลากันเดี๋ยวอ่ะเอาได้อยู่ เอาไปใหม่ก็ได้มา
เอาอันให้พูดแล้วก็แล้ว
โอ้อ่ะแม่สาธุเด้อแม่เด้อสาธุครับ อ่ะคนหลายๆนะครับเด้อพี่น้องก็ถ้าสัญญาณหายก็คือว่าคนเยอะนะครับอาจารย์อาจจะไลฟ์ไม่ได้นะไลฟ์นี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในตอนนี้ก็คืออ่าทุกพื้นที่ก็คือเต็มหมดนะครับเนาะวันนี้คนน่าจะทะลุหมื่นอยู่นะครับเพราะว่าคนเยอะมากเลยนะครับคนทั้งประเทศอยู่นี่ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาจะไปแห่กันเลยกะ อ่าเลขขันมันว่ามีตัวซื้อนะครับว่าดีอาจารย์นั่นได้รถไม่ตัวถือเลขไหม <laughs> อ่าก็เลยป้ายทะเบียนมันเอียงก็เจ็ดสามศูนย์หนึ่งนะครับเด้อหาผู้ใดบ่มีตัวซื้ออีหลีน่ะนะเพราะว่าแปดเขาบ่ขายนะครับ ก็เจ็ดสามศูนย์หนึ่งเขาก็เน้นตัวตัวเด่นเขาก็จะเป็น หนึ่งหรือเจ็ดก็ได้นะหันนะครับจับวินเอานะหาบ่มีตัวซื้อนะครับเนาะส่วนเลขธูปผมขั้นในจุดผมกันอั้นก็คือผมจะปล่อยมือก้อนหวยออก มือสุดท้ายมือไล่สดน่ะสามทุ่มเทื่อเดียวเลยนะครับมันจังบ่อั้นอั้นท่านกับท่านอั้นบ่ท่านกับบ่ท่านอ่ากันปล่อยไปเดี๋ยวนี้มันก็อั้นมือนี่แหละครับเนาะ อย่าบาด้านพี่น้องซื้อบ่ได้ผมก็ซื้อบ่ได้นะครับในยังก็ในกระเป๋าตังค์ก็บ่มีจักใบเด้อตอนนี้นะครับเนาะเรื่องกล่าวงวดนี้มีข่าวดีก็คือว่าอยู่เพชรบุรีนะครับเนาะลูกศิษย์อาจารย์ เอฟ ซี ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับหกล้านบาทนะครับหลายคนก็คงเห็นข่าวกันแล้วล่ะนะครับเนาะ งวดนี้ก็ขอให้ มีผู้ใดผู้หนึ่งในนี่แหละถึงรางวัลที่หนึ่งกันเด้อนะครับ เอาเอาหลายๆคนเลยเด้อ อาจารย์มาดูว่าเป็นยังบางทีที่มันเต้นน้ำผมในคลิปเนี่ยถึงห้าบาทสิบบาทนึงเนี่ยเนี่ย นะครับเนาะ <laughs> เอาโบว่ะโบยี่ใส่หลังโอ้เอาอาจารย์บอกไว้ว่าถ้าเรียกเขาคนหลายๆจะใส่โบให้นี่ใส่ให้เราเด้อปูเด้อทางว่านาเขาผมใส่ให้ร้อยมือใส่เมื่อเงี้ยเนี่ยเมียเบิ่งพร้อมเอาอืม มันป๋ากับเห็นป๋าโลด มันเบิ่งไรวะล่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าเขาบ่ายปูเลยเนาะครับเนาะมันจะเสียเวลาส่วน แฮมแฮมมากับช่างไทยรูปมาหรือว่าไปทายอยู่ร้านจอดรถจึงเห็นยังสีกว้างนะครับเนาะมีไผถามอย่างอีกบ่ เนาะครับคนมันหลายนะอาจารย์ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่อาจารย์ดูแลมาทัวถึงเมื่อนี้ก็จะพยายาม อาจารย์ให้รูปครบทุกคนแน่นอนครับสัญญาครับเด้อไปมาแล้วก็ต้องเข้าถึงนะครับเด้อแต่กินเข่ามาแล้วล่ะว่าเป็นลมเนาะถ้าเป็นลมกันนอนหลับอยู่กับไทยรถเด้อเอออ้าวไหวปูเปิดดวงน้ำกันก่อนเด้อ อ่ะพนมมือขึ้นนะครับทั้งข้างนอกข้างในเด้ออยู่ทุกพื้นที่นะครับตอนนี้คนน่าจะ อยู่เมิดอ้อมเลยนะฮะเรากำลังบินโดนเบิ่งอยู่เด้ออ่ะ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
หังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางสาวดี
วิสุทธิเทวา
สุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางสาวดี
วิสุทธิเทวา
สุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางสาวดี
วิสุทธิเทวา
สุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
วงดำแสนสิริจันทานคราช
องค์ดาวแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
อันทปริตัง
บอกซื้อน้ำสกุลมาเลขที่ในใจแล้วก็ขอพรขอเอาเงี้ยวๆด้วยแบบที่นี่นะครับเนาะ เอาเครื่อง YouTube น้ำแบบแบบเดียว เอาเครื่องนั้นลั่นลั่นวิดีโอรถอะไรวะ อะไรอยู่อยู่ในกระเป๋า ปูเอ้ยหนึ่งกลุ่มผ้าสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคอยเลขเขาเข่าเด้อเลขนี้แปดเด้อแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์สามตัวนี้แปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งสี่ยังให้ขายหน้าขายตาพี่น้องกันเด้อคนลายไปนี่เด้อปูเด้อสาธุดังแล้วก็ดังขึ้นไปเลยเด้อ ไอโฟนดับว่ะ แบแบแบอยุ่ใส่แบ <laughs> โอ้เฮ้ย มันไปได้ยังไง เอากระเป๋าอยู่น้ำตัวบ่ เอาโทรศัพท์ไม่อายเนี่ย นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่สุ่มดอกไม้มันสิมั่งได้ล่ะพี่น้องยื่นน้ำเพลินมากก็ได้โทรศัพท์น่ะ เอาไม้มานะไม้ไม้มันอยู่ในนั่น เออนั่นนั่น พี่เต้าเอาเอามือถือหน่อย อ่ะเอาไม้มานำเด้อหยิบขึ้นมาเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ไม้แล้วก็โทรศัพท์สีฟ้า อ่ะยื่นน้ำเพลินมากก็ได้ว่าเสียดอก <laughs> เออโอ้ยอาจารย์ก็ย่างออกบ่ได้แม่เขาบัดที่นี่เดี๋ยวเขาจะไปร่วมตัวกันอยู่ทางหุ่นเด้อครับเด้อหรือว่าเขาร่วมน้ำทางนี่ก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ แห่แก้บนให้ปู อ่ะมา ลั่นวิดีโอเลยไอ้ว่าขึ้นไล่บ่ได้ดอก YouTube เขาบ่ได้ขึ้นไง อืมอืมบ่ขึ้นไล่ถ่าถ่าลั่นวิดีโอไหม อ่ะมาที่นี่เดี๋ยวอาจารย์จะเบิกเนตรให้ร่วมๆพร้อมกันรับตาพนมมือนะครับเดี๋ยวสวดเอาเลยนะครับเนาะ ในระหว่างที่อาจารย์สวดกับรับตาขอพรตั้งจิตถึงซื้อสะของไปเรื่อยๆเด้อทุกคนเลยที่อยู่ในแถวนี้เด้ออ่ะ ปริตวานะเมตังสะเมตาปะทันตาวิคิตจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมตรูเปคิลิสิขะลาตเตจันตะลิเควิมาเนทีเบลเทจคาเมตุลุวนะคาเนเคหะวัตุมีเขเตภูมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยคะคันธปนาคาติตันตาสนิเกยัง มุนีวาลาวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยหันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตานะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทมินโททิปะจักขุงวิโสดายิเมตันจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธปริตังนะมะสอุอิมาจินะมะสอุอิมาจินะมะสุอิมาจิ อาสาธุรวยๆทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็เป็นรวมๆนะครับเนาะ เพราะว่าคันให้อาจารย์เคาะให้อาจารย์เคาะอาจารย์อาจจะมือหักครับมื้อนี้นะครับเนาะอ่ะ
ให้ก็ได้อาจารย์
<laughs> อาจจะจี้มาเหมือนนะครับทุกคนหลายๆตอนนี้ อ่ะ เอาสี่เอาเนาะนี่เนาะเอารวยทุกคนเด้อนี่เด้อ เอ๊ะบัดนี้ เป็นไหนมีฮอดบลูทูธเด้เนี่ย เออเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับเด้อเอาแม่มาคือพระพุทธเจ้าเด้อ เออครับ อ่ะอยู่ข้างหน้าก็ได้เปรียบจังน้อยบัดเนี่ย อ่ะ อ่ะสัมผัสเอารถเด้อครับเด้อ อ่ะอ่ะ นะครับเนาะอ่ะ มันสิบ่แล้วเด้อครับเด้อ
มันสิบ่แล้วนะครับ
อ่ะยังใบอาจารย์เอาเด้อน้ำทางกันเลย อ่ะเนี่ยครับ
เองใบเอาเอง
อ่ะเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาไปเริ่มมีเขาแม่เห็นแล้ว ถึงข้อไหนมือนี่เอา ข้อไหนร้อยหนึ่ง
เอาได้น้อยความเด้อเมื่อวาน
ว่าก้อนหนาน่ะเราถือเทียละเก้าบาทไปที่นี่แล้วว่างวดหนาแม่ต้องเอาร้อยเด้สนองอ่ะ แต่เฮ็ดเลขหนึ่งแล้วบาทหนึ่งแน่นอน
พ่อให้แน่ค่ะพ่อให้แน่
นะมาจะมาสิสาธุครับเฮงด้วยครับอ่ะเดี๋ยวเขาไปร่วมตัวกันข้างนอกนะครับเด้อค่อยๆลุกเด้ออย่าแหย่กันเด้อ
การได้ว่าถ่ายถ่ายรูปก่อนจังถ่ายถ่าย
ถ่ายรูปยังถ่ายน้ำทางเด้อครับเด้อ มันจะสิได้เริ่มมีที่
ไปให้แม่จักบาทนะ
ลุกได้ปะล่ะ
แม่มาอีก
สาธุครับสาธุครับ
แม่ไปมา แม่
โอ้เฮงๆเลยนะครับเด้อ
ครั้งแรกเลย
สาธุเด้อ
พอแล้วนะครับพอแล้วนะครับ
ข้อหัวข้อหัวแน่ค่ะ ให้แม่เลยค่ะ เพราะว่าดูยูทูบของอาจารย์ทุกมือ
มาลั่นลั่นกล่องสีฟ้าเลย
ข้อหัวแม่
สาธุเด้อครับเด้อสาธุครับ
ไปไปเลยครับ
สาธุเด้อครับเด้อสาธุเด้อครับเด้อ อ่ะยางก่อนเด้อข้างหน้าน่ะเด้อครับ บอกให้แล้วผมให้แล้วถือถือกล้องให้
ต้อง ต้อง
ไปก่อน
ต้องแง่ครับต้องแง่
นี่นะครับเด้อ
เร็วเร็วค่ะ
ระวังเหยียบกันเด้อครับเด้อ
แป๊บนึงค่ะอาจารย์ขอดูกล้องหน่อยค่ะเดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะ ค่ะ เอาไปเลยค่ะ ต้นได้แล้ว
มาแล้วเหรอเนาะมามา
ขอบคุณนะคะอาจารย์
พี่อ๋อเก็บภาพด้วยนะพี่อ๋อเจอกันนะ มา ครับ อนุโมทนาบุญน้ำนะแม่เด้อได้หลายบ่
ได้หลายเติบอยู่จ้า
โอ้สาธุมาหนาได้หลายก็เขาเด้อ เฮงๆรวยๆนะครับเด้อ เนี่ยเด้อระวังเงินเสียเด้ออย่าเปิดกระเป๋าเด้อสาธุครับ
ครับครับต้องแง่ครับต้องแง่
เฮงๆรวยๆเด้อครับพ่อเด้อ
ต้องแง่ครับต้องแง่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเข้าไป อยู่ข้างนอกอีกเทื่อนึงเนาะครับในไทยทุกคนครับมือนี่ผมสัญญา
ต้องแง่ครับต้องแง่
ครับ
แม่ว่าต้องดันมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายทุกคนนะครับ
คนไรล่ะ โอ้ยยังไงเลยนะระวังต่ำไฟนะครับเด้อ แบะแบะอย่าลืมถือเอากระติกน้ำไปเด้อแบะ อ่ะถือน้ำคนไหนเลย สาธุครับโอ้สาธุครับแม่สาธุครับ ลมเด้อลมเด้อลมเด้อครับระวังลมเด้อ
ครับ
ลอตเตอรี่ไผล่ะ สาธุครับสาธุนะครับ สาธุนะครับ
มารอค่ะมารอ
ไอ้
ข้อหัวนะคะอาจารย์ข้อหัวนะคะมีหลายบ่พ่อรออีกต่างหาก
ได้แล้วพ่อได้แล้วครับเนาะ โอ้ได้แสนแตกยังนะครับเนาะ
มารอแท้ เห็นตัวจริงนะ
โอ้สาธุครับ กำลังเหยียบกันนะครับเด้อลุกขึ้นก่อนเด้อย้ายแม่
สูงแล้ว
สาธุครับสาธุครับ
ไม่ดันครับไม่ดัน
สาธุบุญน้ำนะครับ เด้อ ไอ้ ทางลมแล้วพอเด้อ
อย่าดันครับอย่าดัน
แม่บัตรที่นี่คอย เอาแป๊บผมเอารถเด้อ ผมเด้อแม่เด้อ อ่าดูครับอ่าดูครับแม่ไอ้อะถือเอาไหม
อาจารย์จับมือนะเด้อ
โอ้สาธุนะครับ
มือนะเด้อ
อ๋อแม่ผูกกันเด้อนี่
ค่ะเดี๋ยวถือรักล้านใจเด้อ
สา
อาจารย์
สาธุครับ โอ้คือมีน้ำมนต์เนี่ย สาธุนะครับ
กระเป๋าให้ยายเนี่ย
ครับเดี๋ยวจากมือผมอยู่ใส่แม่เลยเนี่ย สาธุนะครับแม่ครับสาธุครับ อย่างเงี้ยเลย เอาแตะผมเอารถเด้อนะครับผมมาเห็นมือผมเนี่ยเนี่ย สาธุครับไอ้อะ
ข้อนี้นะจ้านะฝาก
สาธุเลยครับเด้อ
ฝากแม่นะ
ไอ้
มีผู้เฒ่าเพิ่นฝาก ฝากให้แม่นะ
โอ้อนุโมทนาบุญน้ำนะครับแม่เด้ออ่าโอ้พายืนเนาะครับเนาะ
แม่ด้วย แม่ด้วย
เฮงๆรวยๆนะครับเด้อ แม่ข่อยบัดที่นี่ อันหลายคนอยากให้ข้อหัวแต่ว่าจังมือข่อยอยู่ใส่ เขาดึงมือไปนะครับเด้อ
ไปให้หนีไป
สาธุ สาธุครับ สาธุครับมันสิล่มนะครับเด้อ
ขอให้หน่อย
สาธุครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมบ่มีมือ สาธุครับ เฮงๆเลยนะครับเด้อสาธุน้ำเด้อพ่อเด้อ สาธุนะครับเด้อ สาธุน้ำนะครับแม่เด้อ สาธุนะครับเด้อ อาจจะดูแล้วมาดูถึงนะครับเด้อ เซลฟี่เอาโลดเด้อผู้ใดก็เลย สาธุนะครับ อ่ะเฮงๆรวยๆนะครับเด้อสาธุครับ อ่ะเฮงๆรวยๆนะครับเด้อสาธุครับ ล้างปูหักเด้อ โอ้อนุโมทนาบุญน้ำเด้อแม่เด้อสาธุครับ ล้างปูหักนะครับพี่ สาธุครับ สาธุครับ ไปละเมื่อผมเสีย ใช่
สาธุสาธุ
อ่ะ ครับผม เดี๋ยวเขาให้พวกท่านกับข้างนอกอีกรอบนะครับเด้อสาธุครับสาธุ มือเสีย
เสียไม่เสีย
อ่าอ่ะเดี๋ยวนะครับเด้อเงินกับเฮียบัตรเนี่ย
เพิ่มบุญบารมีเด้ออาจารย์
อ่ะ
มีเด้ออาจารย์ บารมีด้วยค่ะอาจารย์
นะมาสูงหน่อยสาสาธุนะครับเด้อ โอ้ซอยข่อยแน่พี่น้อง
ร่วมทำบุญน้ำจ้าจ้าจ้า
โอ้ สาธุครับ โอ้สาธุครับสาธุ อ่าสาธุจ้า
อาจารย์บายให้นะจ้าอาจารย์บายให้นะค่ะอาจารย์บายให้นะจ้าอาจารย์
มือมือเสียครับมือเสียใบเพราะคันใด
อาจารย์บายให้นะจ้า
แม่
อาจารย์
เดี๋ยวมือเสียอยู่ไอ้ใบใบอยู่แม่แต่ว่ามือหาคันเห็นอยู่
อาจารย์หาใบหัวให้แม่
สาธุครับ
ไปหน่อยแม่ แม่ซื้อนะแม่ซื้อเลขบอกกลับลูก
อ๋อบริกลับเด้อ แม่หาหามือกันเห็น เดี๋ยวเด้อแม่มือคันมีมือ อ่ะอ๋อนะครับเดี๋ยวเด้อ ได้ล่ะ อนุโมทนาบุญเลยนะครับแม่เนาะครับ สาธุครับไอ้เอาซ่องน้ำแน่นี่
อาจารย์ค่ะ มานี้ตั้งแต่มี
โอ้โหสุดยอดครับแล้วรุ่นแรกคนนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
หากันเคยโทรหา
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ อาจารย์อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะวันนี้
ได้ลูกทุกคนนะครับ
เดี๋ยวนะครับเอาโบออกซะ สาธุนะครับเด้อ อันเฮียจะเปล่าเด้อครับเด้อผมกำลังออกสำนักผม สาธุนะครับเนาะ เฮงๆรวยๆนะครับพี่เนาะเฮงๆรวยๆนะครับเด้อ
อาจารย์ค่ะเอาไปเนี่ย
ระวังนิดหน่อยเป็นล้มนะครับเด้อ
ไม่แย่กันเด้อไม่แย่กันครับ
ครับมา
เอาหัวให้ด้วยค่ะ เกาะด้วยค่ะ
สาธุนะครับเด้อ
ด้วย
เดี๋ยว ผมอยากมีอยากลอยมือเด้อบัดนี้
ให้แม่ด้วย จ้า
สาธุนะครับเด้อ อ่ะครับเมื่อยอยู่ครับเดี๋ยวนี้
เลยจับมาเลย
เออจับเอารอดเด้อ
จับมาเลยครับ จับมองไหนจับมาเลย
แม่ ครับ อ่า
ปวดหัวปวดหัวจ้าหาย
สาธุเด้อแม่เด้อครับพี่ครับสาธุ
ปวดหัวอีหลี
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยี่ยไป
อาจารย์อาจารย์อดทนด้วยค่ะอาจารย์อดทนด้วยค่ะเด้อ
บอก สาธุครับ สาธุนะครับเด้อ สาธุครับ เอา แม่ผมออกมาได้ โอ้ออกมาได้เหรอครับพี่น้อง โอ้โลโล สาธุครับจ้ะ แม่บัดนี้เนี่ย ครับเนาะ สาธุครับ สาธุบุญน้ำเด้อครับเด้อ ของละเฮา โดนนี่ไหนโดนโกโปรไล่เด้